คุณผู้ชมครับ ธนาคารกลางของสหรัฐยังคงเดินหน้าขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก 0.25% นะครับ ซึ่งก็ยังคงไม่รู้ว่าจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาหรือเปล่า ซึ่งทางธนาคารกลางของสหรัฐเขาก็บอกว่าการปรับอัตราดอกเบี้ยในแต่ละครั้ง ก็ต้องดูสถานการณ์เศรษฐกิจของแต่ละเดือน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ไม่สามารถคาดเดาล่วงหน้าได้ เป็นไปตามที่หลายฝ่ายคาดการไว้นะครับ เมื่อคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงิน หรือ FOMC ของธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดที่จัดการประชุมเป็นเวลา 2 วัน ได้มีมติเอกฉันท์ประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยระยะสั้นอีกครั้งหนึ่ง ขึ้นมาอีก 0.25% ทำให้อัตราดอกเบี้ยในสหรัฐตอนนี้อยู่ในระดับ 5.25 ถึง 5.50% ซึ่งก็เป็นระดับที่สูงสุดในรอบ 22 ปี และนี่ก็นับว่าเป็นการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยครั้งที่ 11 นะครับ ในรอบการประชุม 12 ครั้งล่าสุด ตั้งแต่ที่เฟดเริ่มปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว ส่งผลให้การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดตอนนี้ขึ้นมาแล้วรวมทั้งหมด 5.25%
เรื่องที่เกิดขึ้นก็ทำให้นักลงทุนที่คาดการณ์ว่าเฟดเนี่ยค่ะจะยุติ cycle หรือว่าวงจรการปรับขึ้นดอกเบี้ยในช่วงที่เหลือของปีและครั้งนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายเนี่ยนะคะน่าจะต้องคิดใหม่ว่าไม่น่าจะเป็นอย่างนั้น คือนายเจอโรมพาวเวลประธานของเฟดเนี่ยค่ะเขาก็ได้มีการแถลงนะคะในช่วงเสร็จสิ้นการประชุมบอกว่าการตัดสินใจเกี่ยวกับนโยบายการเงินในอนาคตเนี่ยเฟดจะต้องตัดสินใจในการประชุมเป็นรายครั้งนี่ก็แสดงให้เห็นนะคะว่าปรับลดเนี่ยน่าจะยากแต่ปรับขึ้นเนี่ยค่ะอาจจะยังมีอยู่ในปีนี้นะคะ
ครับซึ่งประธานของเฟดก็บอกต่อนะครับว่ามีความเป็นไปได้ว่าอาจจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งในการประชุมที่จะเกิดขึ้นในเดือนกันยายน ถ้าหากว่าข้อมูลเศรษฐกิจในช่วงเวลานั้นสนับสนุนว่าจะต้องมีการขึ้นดอกเบี้ยอีก แล้วก็มีความเป็นไปได้นะครับที่เฟดอาจจะยังคงเลือกที่จะคงอัตราดอกเบี้ยในการประชุมในเดือนกันยายน ถ้าหากว่ามันมีความจำเป็น ด้านสถาบันการเงิน Goldman Sachs ก็ให้ความเห็นว่าตอนนี้นะครับยังไม่เห็นสัญญาณว่าเฟดจะมีการชะลอการปรับขึ้นดอกเบี้ย แต่ก็อาจจะมีการหยุด คืออาจจะไม่ขึ้นต่อเนื่อง
ค่ะ
แต่ว่าการที่จะลดลงมาเนี่ยคงเป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยาก
อ๋อ ใช่ค่ะแต่ต้องเหลืออีกตั้งหลายเดือนนะ 5-6 เดือนเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยนะคะก็น่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้อีกเพราะฉะนั้นก็ต้องติดตามเพราะว่าเศรษฐกิจสหรัฐก็ส่งผลต่อทั่วโลกแน่นอนนะคะก็เศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่งของโลกนั่นเองค่ะ
ครับ